เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม bleach brave souls นะครับ และอยู่กับผมอีกเช่นเคย D-ROYSER นะฮะ วันนี้เราก็ <coughs> เข้า อี พี ที่สามแล้วนะครับ และเป็น อี พี สุดท้ายของภาคนี้นะครับ ภาคบุกโซโซไซตี้นะฮะ หลังจากนี้จะเป็นฉากที่อิจิโกะจะได้เจอกับเคมปาจิ และชิบะกันจูจะได้ล่วงหน้าไปช่วยคุจิกิลูเคียก่อนนะครับอ่าผมก็ไปอัพเวลสองร้อยมาแล้วนะ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้คือตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัวเก่าที่ไม่ใช่ดาวแดง คือสองร้อยแล้วแต่ไม่สามารถอัพเป็นดาวแดงได้นะฮะ ไม่แปลกอยู่เหมือนกันนะ เพิ่งจะรู้จริงๆเลยนะ ตอนแรกผมตั้งใจจะอัพมันเป็นดาวแดงแล้วก็ไปทิ้งไว้หอคอยด่านไหนสักด่านหนึ่งนะ โอ้ฝันไหไม่ถูก อย่าไปหยอง ทีเดียวครับ ทีเดียวหาย โอ้แต่มันเป็นตัวเก่านะ ตีค่อนข้างเบาเลยขนาดอัพสองร้อยแล้วเนี่ย มีอะไร มีอะไรบางอย่างอยู่ อะไรก็ไม่รู้วิ่งเลย อืม ครับ คือพวกเขาสังเกตว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่นะ รู้สึกเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะฮะซาราคิคิมปจิลุกคาด
さっさと始めようぜ。
โชะโอ้โห อัพมาเต็มที่อย่างทีเดียวไม่ตายนะฮะ แต่ถ้าเป็นด่านธรรมดาน่าจะตายนะ อันนี้มันเป็นด่านยากนะฮะไปเลย ตัวประกอบอ่า มาแล้วครับ ในที่สุดก็มาสินะ ชื่อคุโรสกิอิจิโกะอิจิโกะสินะ ถุย รู้ชื่อฉันได้ไง อะไรกัน อิคาคุไม่ได้บอกเหรอ หัวหน้าหน่วยที่สิบเอ็ด ซาคิเคมบจิ อือหือหมอนี่คือ แรงดันวิญญาณที่รู้สึกเมื่อกี้ อิจิโกะเหงื่อตกนะฮะ ไม่ยอมตอบสินะ อิจิโกะจึงบอกกันจูว่า ไอ้กันจูไปช่วยลูเคียก่อนเลย แต่กันจูก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าลูเคียเนี่ยมันเป็นใคร อืม อิจิโกะก็บอกคิบะกับฮานาทาโร่ให้ไปก่อนเลยนะฮะ ส่วนตัวเองนั้นจะสู้กับหมอนี่ก่อน เพราะอิจิโกะรู้ดีว่าอาจจะไม่ชนะแน่นอนครับ เพราะแรงดันวิญญาณของเขาสูงมาก
強くなりてえな。
อ่า อิจิโกะฟันโดนเคมปาจิเต็มๆนะครับ แต่เคมปาจิไม่มีรอยแผลอะไรเลย เคมปาจิก็รู้สึกผิดหวังนะฮะ ที่อิคิคุบอกว่าอิจิโกะนั้นเก่ง แต่ว่าทำไมโอ้โหสู้เขาไม่ได้เลยเนี่ย
悪いな。まだ死ぬ気にはなれねえ。
อ่าเอาล่ะเป็นตอนของแชทกันมั้งนะครับ ซาโดยาสึโทระนะ แชทก็ไปจัดการพวกยมทูตก็ก่อยแล้วก็ถามว่าลูเคียอยู่ที่ไหนนะฮะ ยมทูตก็ยอมบอกโดยดี
さっさと始めようぜ。
เพราะแชทตอนนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะ แต่ก็ยังอ่อนฝ่าระดับรองหัวหน้าหน่วยอยู่นะฮะ อ่าเราเอาแชทมาเล่นเลย แต่ไม่รู้ว่าจะสู้ได้แค่ไหนนะ ปล่อยอันตีโอ้โห หลบหลบ คิวหลบ พอพอครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเกือบขิดนะฮะแชทเรา แชทเราเกือบสุขิดนะฮะ แรงไปหน่อยเจอบอสแต่ยังไม่ใช่เคียวราคุนะฮะ เคียวราคุน่าจะอยู่ฉากถัดไปนะ โอเค นี่เอ๊ะอะไรกัน ช่วยไม่ได้ฮะต้องไปแล้ว
悪いな。まだ死ぬ気にはなれねえ。
เหตุผลแห่งกำปั้นเจอกับลุงเคียวแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาแชทลงนะแต่เดี๋ยวเอาจิโกะมาถอนพลังลุงเคียวหน่อยโอ้ยเยอะไป อันติเลยใส่ปึ๊บทีเดียวอยู่ครับแต่ในฉากคือแชทแพ้นะฮะด้วยคำสัญญาแชทเคยสัญญากับอิจิโกะไว้นะมีวันหนึ่งที่แชทถูกทำร้ายนะแต่ว่าแชทก็ไม่ยอมช่วยตัวเองนะยืนให้คนอื่นทำนะอิจิโกะผู้มาเห็นเหตุการณ์ก็ได้มาช่วยแชทแล้วก็ขอกับแชทว่านายไม่จำเป็นต้องปกป้องตัวเองหรอกเอาเป็นว่านายช่วยชกเพื่อฉันแล้วกันส่วนฉันก็จะชกเพื่อนายเหมือนกันแน่ประมาณนี้นะ
問題ない。
ตัดภาพมาที่ปากเค็มนะครับ เป็นอะไรไปเฮ้ย เก่งแต่หนีอย่างเดียวหรือไง เฮ้ย อย่าเอาแต่หนีนักสิ อิจิโกะก็เฮ้ย ฟันโดนชัดๆ แต่ทำไมไม่เข้าเลย ใจเย็นๆไว้ ไม่มีทางหรอกที่จะไม่เข้า ฟันไม่เข้านะครับ เพราะว่าแรงดันวิญญาณนะ อิจิโกะก็จับแรงดันวิญญาณของแชทได้นะ อ่อนลง อ่อนลงมากนะครับ อิจิโกะจึงตั้งท่านะครับ ไม่หนี และพร้อมที่จะลุยต่อไป ในที่สุดก็ออกมาจนได้ นะ ฟึบ ฟันเข้านะฮะ เคมปาจิบอกอะไรกัน ว่าจะทำก็ทำได้นี่นะ ตึง ยอดมาก ตอบสนองได้ยอดมาก นี่ อิจิโกะก็ถามถึงพลังของเคมปาจินะ ใครมันจะไปบอก แต่เคมปาจิก็บอกนะว่า ดาบฟันวิญญาณของเขาไม่มีชื่อหรอก และ คนที่ เออ ยังไง มันก็หมายความว่าเขาจะไม่สามารถแข็งแกร่งมากกว่านี้อีกแล้ว อะไรประมาณนี้ นะ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ เขาบอกว่าเขาสะกดแรงดันวิญญาณของตัวเองไว้ด้วยผ้าปิดตานะ เพราะถ้าเปิดมันออก เอ่อ มันก็จะแข็งแกร่งเกินไปจนคู่ต่อสู้นั้นอ่อนแอ อิจิโกะก็โดนฟัน แล้วก็สุขิตไป แล้วก็ตัดภาพมาที่อยู่ในโลกของดาบฟันวิญญาณนะฮะ เจอกับลุงซันเกสึ อิจิโกะก็จะขอยืมพลังจากลุงซันเกสึนะ ยืมพลังใหม่อีกครั้งหนึ่ง ที่นี่มัน โลกภายในจิตใจของเจ้าไง ดาบฟันวิญญาณก็เหมือนน้อยใจนะว่า เอ้ย เอาดาบไปทำหักอย่างนี้ได้ไงนะ อืม แล้วเขาก็บอกว่าถ้าอยากจะใช้ดาบฟันวิญญาณอีกครั้งก็จงแย่งเขามาจากซันเกส เอ้ย จากอิจิโกะสีขาวให้ได้นะ และนี่ก็เป็นอิจิโกะสีขาวนะฮะ ว่าไงล่ะคู่หู เรามาแย่งด้วยมือของเจ้าเองสิ เฮ้ย แย่งงั้นนะ ก็มาเร็วนี่ เข้ามาเลย
さっさと始めようぜ。
อิจิโกะก็บอกว่า ฉันอยาก รู้เรื่องของลุงคนที่ให้ยืมพลังนะนั่นก็คือดาบฟันวิญญาณ แล้วก็ขอให้ดาบฟันวิญญาณช่วยเขาอีกครั้งหนึ่งนี่ ดาบฟันวิญญาณก็บอกว่า ข้าไม่อยากให้เจ้าทุกข์ใจเลย ยิ่งเจ้าทุกข์ใจโลก ภายในจิตใจก็เริ่มแปรปรวนประมาณนี้นะ
悪いな。
อ่าตัดภาพมาที่เคมปาจินะครับหลังจากที่อิจิโกะนอนแน่นิ่งไปแล้วก็ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เคมปาจิก็บอกอะไรกันแรงดันวิญญาณนี่ ขอโทษนะฉันไม่อยากเสียเวลาขอจัดการทีเดียวแล้วกัน โอ้จัดการทีเดียวหรือแบบนี้ก็แย่สิ อุตส่าห์ได้สนุกขนาดนี้
さっさと始めようぜ。
เอาเอาเพื่อนมาเฉยลืม
これが力だ。強くなりてえ。
อ่าแล้วปากเค็มก็เอาจริงนะครับด้วยการถอดผ้าคาดตาออก ทำให้แรงดันวิญญาณนั้นพุ่งพรวด ได้ยินหรือเปล่าอิจิโกะเสียงคำกลของดาบฟันวิญญาณนั่น อิจิโกะก็บอกว่าประมาณว่าเขาน่ะสู้พร้อมกับดาบฟันวิญญาณนะ แต่เขาไม่มีทางแพ้ให้กับเคมปาจิที่สู้ด้วยตัวคนเดียวหรอก
見せて。ぬる一気に片をつけ。強くなりてえ。
อิจิโกะชนะมาได้นะครับสำหรับฉากนี้และทำให้เคมปาจิเกือบสุขิตไปเหมือนกันนะ เคมปาจิแพ้อิจิโกะ ร่างธรรมดานะที่ไม่ใช่บังไคนะเฮ้ย แต่หลังจากนี้เคมปาจิจะโหดสุดๆเลยนะครับ เป็นสายพละกำลังสายแรงทางวิญญาณอะไรประมาณนี้นะ เวลาสู้กัน อืม ก็อยู่ในระดับที่โหดอยู่นะ ไปสู้กับหัวหน้าคนอื่นนี่เก็บหมดนะ เคปาจิ ใช้หน้าเปลืองไปนิดนะ ปลาเค็ม ถึงก็ร้องไห้นะครับ เขาอยากรู้ชื่อดาบฟันวิญญาณของตัวเองนะครับ แล้วก็อยากแข็งแกร่งให้มากกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้เขาก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะผมว่า ทำไมเขียนบท เขียนบทคนที่แข็งแกร่งที่สุดใน สิบสาม หน่วยพิทักษ์ว่าให้แพ้อิจิโกะตอนยังไม่ใช้บังไคนะผมงง แมวนะครับ ยูโรอิจิ ก็บอกว่าอิจิโกะนั้นเก่งมากเลยที่สามารถสู้กับเคมปาจิแล้วเสมอมาได้นะ แล้วก็มาช่วยอิจิโกะไว้ ตัดภาพมาที่วังสำนึกผิดแล้วก็ชิบะนะฮะ ชิบะกันจูกับพนัททาโร่ครับ มาช่วยลูเคียไปช่วยลูเคียกัน
さっさと始めようぜ。悪いな。まだ死ぬ気にはなれねえ。
悪いな。
อืมเล่นด่านมาสองด่านแล้วครับ ยังไม่ได้ช่วยลูเคียนะ ผมว่าด่านนี้น่าจะได้ช่วยแล้ว เอาละใกล้แล้วสินะ ดันใหญ่นั่นเลยโอเค ตรงนั้นเลยโอเค
さっさと始めようぜ。
ก็ยังไม่ได้เปิดประตูนะครับ ต้องเล่นด่านก่อน
一気に一気に。
แย่จริงๆเลยนะ ไม่ว่าใครก็อยากช่วยลูเคีย ไหนดูหน่อยซิว่ายายลูเคียเนี่ยเป็นใคร น่ารักขนาดไหน ใครกัน ข้าเองครับ คุณลูเคีย มาช่วยนะฮะ อานาทาโร่มาช่วย ชิบะกันจูก็อึ้งอยู่พักนึงนะครับ ลูเคียก็บอกว่า ชุดแบบนี้คนของตระกูลชิบะเหรอ อาทาโร่ก็ตกใจนะ รู้จักกันด้วยเหรอ กันจูก็บอกว่า รู้สิ ก็นี่มันยมทูตที่ฆ่าพี่ชายของฉัน ลูเคียเขาก็ไม่ปฏิเสธนะครับ อานาทาโร่ก็ยังเคืองใจนะ คิดว่าคงเป็นการที่เข้าใจผิดกันแน่ๆเลย แต่ว่ากันจูมาถึงแล้วยังไงก็ตัดสินใจที่จะช่วยลูเคียออกไปนะครับ ที่นี่ที่ไหน จิโกะถามนะ โยรุอิจิก็บอกว่า ต่อสู้เกมปจิแล้วเสมอมาเขาเลย พาจิโกะหนีมาก่อน อืมอืม อิจิโกะก็ชมโยรุอิจินะครับว่ายมทูตเต็มไปหมดแต่เขายังสามารถอ่ารอดมาได้ โยรุอิจิก็บอกว่ามันแน่นอนอยู่แล้ว พอกลับคืนร่างเดิมให้ดูนะครับ ร่างเดิมที่เป็นมนุษย์นะ เปลือยอยู่ อิจิโกะถึงกับหน้าแดง เพราะว่าเปลือยอยู่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าสักชิ้นนะฮะ ถึงกับไล่โยรุอิจิไปนุ่งผ้าเลยนะครับ อ่าแล้วอิจิโกะก็รู้สึกได้ถึงแรงดันวิญญาณที่หอคอยของลูเคียนะฮะ เบียคุยะ กำลังจะจัดการชิบะ กันจูนะฮะอิจิโกะจึงรีบวิ่งไปช่วยทันที
さっさと始めようぜ。
ตัดภาพมาคือเบียคุยะเบียคุยะโผล่มาที่วังสำนึกผิดนะฮะ หอสำนึกผิดที่ลูเคียอยู่นะ เพื่อมาขัดฝาง ไม่ให้คนอื่นพาตัวลูเคียไปนะครับ สวยชะมัด ศึกกันไม่มีทางชนะได้แน่ ฮานาทาโร่ก็บอกว่าเขาจะสู้เองนะแต่กันจูก็บอกว่าอย่างเจ้าไม่มีทางสู้ได้หรอกนี่ ข้าจะไปลุยเอง เบียคุยะกับกันจูก็ได้คุยกันนะฮะและรู้ว่ากันจูนั้นเป็นคนของตระกูลชิ ชิบะ และเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ออมมือให้เขาจะสู้ให้สมศักดิ์ศรี หากตระกูลชิบะเป็นหนึ่งในตระกูลขุนนางนะฮะ ทุกคนได้เป็นหัวหน้าหน่วยหมดนะยกเว้นชิบะไคเอ็นที่เป็นผู้นำตระกูลคนก่อนนะเป็นรองหัวหน้า กันจูด้องไปแล้วนะฮะสุขิต ยังไม่ตายนะฮะแต่ว่า หมดทางต่อสู้ อุคิทาเกะจูชิโร่นะฮะหัวหน้าหน่วยของลูเคีย เดินทางมาเยี่ยมลูเคียนะฮะ และทั้งสองคนก็ได้สังเกตเห็นว่า มีการบุกรุกเกิดขึ้นนะ แต่ชิบะเอเออชิบะกันจูสุขิตนอนนิ่งไปแล้ว แล้วก็ได้รับรู้ถึงแรงดันวิญญาณของอิจิโกะที่โผล่มานะฮะ โจชิโร่ก็บอกว่าเฮ้ย แรงดันวิญญาณนี่ระดับหัวหน้าหน่วยเลยนะของใครกัน โลเคียจำได้นะฮะถึงก็อึ้งไปเลย อิจิโกะก็บอกว่าบอกแล้วไงว่าฉันจะมาช่วย
バカ野郎。一気に。
นี่ครับทีเดียวอยู่ นี่นี่เองท่าทางจะเก่งขึ้นมากสินะ ปั๊บ แล้วโยริจิก็โผล่มาพร้อมกับยัดยาสลบใส่อิจิโกะจนแน่นิ่งไป แล้วโยริจิก็พาตัวอิจิโกะหนีไปครับ โดยที่เบียคุยะพยายามที่จะไล่ตาม แต่ก็ไม่สามารถไล่ตามได้เพราะว่า โยริจิเป็นคนที่ ก้าวพริบตาได้เร็วที่สุดใน สิบสาม หน่วยพิทักษ์แล้วนะ ประมาณนะเทพพริบตาโยโรอิจิ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างแล้วครับ จบภาคนะครับสำหรับภาคบุกโซโซไซตี้นะ
気にはなれねえ。
ต่อไปจะเป็นภาคสามนะครับ ภาคช่วยเหลือของโซโซไซตี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ